คนฆ่าสัตว์ กับคนกิน บาปเท่ากันหรือไม่ ถาม คนฆ่าสัตว์ กับคนที่ชอบกินเนื้อ บาปเท่ากันหรือไม่ บาปอย่างไร ตอบ คำถามนี้จะตอบอย่างไร ก็มีประเด็นให้เห็นด้วย และไม่เห็นด้วยเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ดี อาตมาจะตอบคำถามแบบนี้ บนหลักการตามพุทธพจน์ที่ว่า เจตนาหังภิกขเว กัมมังทวามิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราถือเจตนาเป็นตัวกรรม ในพุทธศาสนานั้น บาปและบุญกำหนดด้วยเจตนา เป็นสิ่งที่สำคัญ และในกรณีนี้ เจตนากินกับเจตนาฆ่านั้น คนละเจตนากัน คนซื้อไปทำอาหารโดยส่วนใหญ่ เขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการฆ่า และฆ่าหรือปาณาติบาตนั้น ต้องอยู่บนองค์ประกอบห้าประการ คือ หนึ่ง สัตว์นั้นมีชีวิต สอง รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิต สาม มีจิตคิดจะฆ่า สี่ พยายามที่จะฆ่า ห้า สัตว์ตายเพราะความพยายามนั้น ทั้งห้าองค์ประกอบนี้ สรุปมาที่มีเจตนาหลัก แปลว่าต้องมีความตั้งใจ เมื่อตั้งใจคิดจะฆ่า ก็ได้ลงมือทำ อันนี้แหละคือบาป ทีนี้มาถึงข้อสงสัยที่ว่า แล้วคนกินเนื้อสัตว์นั้นจะบาปไปด้วยไหม เพราะเท่ากับเป็นการส่งเสริมให้เขาฆ่า ก่อนจะตอบคำถามนี้ ขอยกพุทธดำรัส เกี่ยวกับการบริโภคเนื้อสัตว์ กล่าวคือเนื้อที่ไม่ควรบริโภค มีด้วยเหตุสามประการ คือตนได้เห็น ตนได้ยิน และตนรังเกียจ ส่วนเนื้อที่บริโภคได้ ก็ด้วยเหตุสามประการเช่นกัน คือตนไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน และไม่รังเกียจ อธิบายว่า ที่ตนได้เห็น คือเห็นสัตว์ยังมีชีวิตอยู่ ต่อมาสัตว์นั้นกลายเป็นอาหารนำมาถวาย คือรู้อยู่แล้ว เพราะเมื่อกี้ยังเห็นเป็นตัวเป็นๆ และมาถูกฆ่าทำเป็นอาหารถวาย ที่ตนได้ยินนั้น คือได้ยินชาวบ้านพูดกัน ว่าจะฆ่าสัตว์ตัวนั้นตัวนี้ เอามาทำเป็นอาหารถวาย คือรู้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะฆ่ามาให้ ที่ตนรังเกียจ คือความรังเกียจด้วยเหตุสองประการที่กล่าวมาข้างต้น จะเห็นว่า พุทธดำรัสนี้ กล่าวถึงการจะบริโภคเนื้อสัตว์ จะต้องมีมูลเหตุมาจากความตั้งใจ หรือเจตนาไว้ก่อนเท่านั้น กรณีสั่งให้เขาฆ่าให้กิน อันนี้เข้าข่ายเจตนา เช่น ไปตลาดซื้อปลาที่มันยังเป็นๆ ชี้ตัวนั้น ตัวนี้ให้แม่ค้าทุบหัว ขอดเกล็ดเป็นต้น ทีนี้ก็จะมีประเด็นว่า เราไปซื้อเนื้อสัตว์ที่เขาขาย ก็รู้อยู่ว่า สัตว์นั้นถูกฆ่ามาเพื่อขาย เราจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ เพราะเนื้อสัตว์ที่ซื้อก่อนหน้านี้มันยังมีชีวิตอยู่ เขาจะฆ่าสัตว์ทำไม ถ้าไม่มีคนซื้อ เพราะเมื่อเราคือผู้ซื้อ จะเป็นผู้สั่งให้เขาฆ่าอย่างนั้นหรือ ถึงแม้จะซื้อตอนที่มันตายแล้ว ไม่ได้สั่งฆ่าหรือฆ่าเองก็ตาม แต่ก็ย่อมรู้ว่าก่อนเราจะกินมัน มันมีจุดจบชีวิตอย่างไร คือการไปรู้และไปคิดถึงตรงนั้น ว่าเขาฆ่าเพื่อขาย ในส่วนของคนที่กิน มันยังไปไม่ถึงเจตนา ให้สัตว์นั้นตาย ไม่ครบองค์ประกอบที่กล่าวมาข้างต้น การไปซื้อเนื้อหมูที่ตลาด เรามีส่วนร่วมในการฆ่าหมูตัวนั้นหรือเปล่า หมูที่ตายก่อนหน้านี้ที่เราจะไปซื้อนั้น ความจริงก็คือ เราจะไปซื้อหรือไม่ซื้อ เนื้อหมูที่แขวนอยู่นั้นก็ตายอยู่แล้ว ตามหลักกรรม คือต้องถือเอาเจตนาเป็นหลัก คนกินเขาเจตนาจะกิน เขาไม่ได้มีเจตนาจะฆ่า แต่คนฆ่า เจตนาฆ่า ไม่ใช่เจตนาจะกิน ส่วนความคิดที่ว่าการกินเนื้อสัตว์เป็นบาปนั้น ครั้งพุทธกาล พระเทวทัตก็เคยเสนอพระพุทธเจ้า ให้ชาวพุทธเลิกกินเนื้อสัตว์มาแล้ว แต่พระองค์ทรงปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่า เนื้อสัตว์ไม่ใช่ของเหม็น อกุศลกรรมต่างหากที่เป็นของเหม็น ดังนี้แล้ว ผู้ที่มีความคิดว่า การกินเจ กินมังสวิรัติเป็นบุญ การกินเนื้อสัตว์เป็นบาป ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแน่ ความจริงก็คือ บุญที่ทำจากการช่วยชีวิตสัตว์นั้น คือมาจากการช่วยไม่ให้สัตว์นั้นตาย เช่น เห็นหมาแมวป่วย ก็ให้ยาหรือพาไปรักษา หรือการไปไถ่ชีวิตวัวควายที่จะถูกฆ่าส่งโรงฆ่าสัตว์ หรือไปตลาดซื้อปลาช่อนปลาดุก ซึ่งมันถูกฆ่าแน่ๆ เอาไปปล่อย อย่างนี้จะเป็นบุญจากการช่วยชีวิตสัตว์ แต่การที่เราไม่เคยกินเนื้อหมู พอคิดว่าจะเป็นการช่วยชีวิตหมูไม่ให้ถูกฆ่าได้ อย่างนี้มันไม่ใช่ความจริง เพราะการช่วยชีวิตสัตว์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริง เราไม่ได้ลงมือกระทำจริงๆ แค่คิดไปเองเท่านั้นว่า ได้ช่วยชีวิตหมูไม่ให้ถูกฆ่า คนไม่กินเนื้อสัตว์ เพราะกลัวบาป คิดอย่างนี้ได้ ไม่เป็นไร แต่คนที่กินเจ กินมังสวิรัติ เพราะว่าตนจะได้บุญ อันนี้เป็นความคิดที่ผิดเพี้ยนไปมาก เพราะการกินอาหารที่ทำมาจากพืชล้วนๆ เป็นเพียงการเลือกสิ่งที่ต้องการจะกินเท่านั้น หากการกินเจแล้วจะได้บุญ พวกวัว ควาย แพะ แกะ ซึ่งเป็นสัตว์กินพืชตลอดชีวิต ไม่กินเนื้อสัตว์เลย ก็คงได้บุญมากมาย และถ้าเอาตามหลักฐานความเป็นจริงว่า กินเนื้อสัตว์เป็นบาป การหยุดกินเป็นบางมื้อ หรือช่วงเวลาหนึ่ง ก็จะเป็นเพียงแค่เวลาการทำบาปให้น้อยลงเท่านั้น ยังไม่ถึงบุญเลย แต่หากเลือกไม่กินเนื้อสัตว์ เพื่อจะให้สุขภาพที่ดีขึ้น อันนี้เห็นด้วย หรือจะมีความคิดที่ว่า กินเจเพื่อลดการฆ่าสัตว์ อันนี้ก็เป็นเรื่องดี แต่ข้อเท็จจริงก็คือ ช่วงประเพณีกินเจในแต่ละปี เป็นแค่การเลื่อนเวลาตายของพวกสัตว์จำนวนหนึ่งออกไปไม่กี่วันเท่านั้นเอง อย่างไรก็ดี พระพุทธเจ้าก็ทรงเสวยเนื้อ พระอรหันตสาวกก็ฉันเนื้อ ตามแต่ที่บิณฑบาตมา หากการฉันเนื้อเป็นบาป พระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายคงเป็นบาปกันหมด สำหรับการบริโภคในชีวิตประจำวัน กรณีที่สัตว์ยังมีชีวิตอยู่ เช่น เราไปทาน หลายซีฟู้ด สัตว์นั้นไม่ใช่แค่สด แต่มันยังเป็นๆอยู่ การสั่งเมนูแล้วเขาเอาไปฆ่า เอามาให้เรากิน ถ้าไม่สั่งเขาก็ไม่ฆ่า ว่างั้น อันนี้ถือว่าเรารู้เห็นในเหตุการณ์ตลอด อย่างนี้เป็นบาปแน่ ส่วนสัตว์ที่ตายอยู่ก่อนแล้ว เราจะซื้อหรือไม่ซื้อ สัตว์ก็ตายไปแล้ว เราไม่ได้มีส่วนไปฆ่า หรือไปช่วยเขาฆ่าแต่อย่างใด และไม่ได้มีเจตนาซื้อ เพราะอยากให้เขาไปฆ่า เมื่อไม่มีเจตนา บาปก็เป็นอันตกไป แต่ถ้ากินผักแทนได้ก็จะดีกว่า เพราะเนื้อสัตว์เป็นอาหารของเชื้อมะเร็งและโรคร้ายอื่นๆมากมาย มีพุทธภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า นัตถิปาปัง อากุพัปโต บาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำ เจริญพร ขอขอบคุณที่มา พระมหาทรงศักดิ์ จิรสุโภ วัดปากน้ำ นนทบุรี